โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมา สอนลง สร้อยกางเขนนะครับ แบบที่ FiveM เขา มีในเซิร์ฟเวอร์ Boxing ทั่วไปนะครับ ก็โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ลิงก์โหลดก็อยู่ในใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เปิด OpenIV มานะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็เข้ามาจะมี2โฟลเดอร์นะครับ ก็คือ แบบ FiveM กับแบบ Single Player นะครับ ก็ ดูว่า เข้า Single Player นะครับ แล้วก็ ดูว่าจะลงที่ไหนนะครับ ลงทับอะไร ผมก็แนะนำให้ ดูใน เว็บที่ผม จะทิ้งลิงก์ไว้นะ ก็คือ อันนี้นะครับ ที่ผมเคย ให้ ดูใน คลิปก่อนๆนะครับ เวลาลง mod ทับอะไรเงี้ย ก็กดเมลนะครับ แล้วก็ thief ก็คือสร้อยคอนะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับว่าเรา อยากลงทับอะไรที่ เราคิดว่ามัน น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ ลงเป็นพวกสร้อยก็ได้ครับ อย่างผมจะลงเป็น อะไรเนี่ย ขออนุญาตดูก่อนนะครับ ขออนุญาตลงทับเป็น ตัวไหนดีว่า ยากเลย ขออนุญาตลงทับเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัว เน็กไทนะครับ อันใหญ่ ก็ก๊อปมานี้ถึงแค่ business นะครับ แล้วก็เปิด OpenIV นะครับ กด search ครับ ก๊อปวางแล้วก็ หา business นะครับ เข้าไปแล้วก็เอาใหม่นะครับ แล้วดูว่า thief อันไหนมีอันนี้ น่าจะอันนี้นะครับ แล้วก็ มาดูที่โฟลเดอร์ นี่ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น จาก 0000 เป็น 004 นะครับ ทั้งหมดนะครับ ใช่ป่าวะ ใช่แหละ ผมก็ไม่มั่นใจนะ ขอเช็คก่อน ว่าทำไมมัน ไม่เป็น000นี่ ผมหาผิดโฟลเดอร์หรอ ทำไมนี้เป็น004วะ ขออนุญาต search ใหม่นะ มี10อันนี้มี4เหมือน Business จะมีหลายโฟลเดอร์นะ ก็อ่านดูนี่นะครับ Free Mode Mail Business อันนี้มี300กว่า item ที่000อ่ะต้องเป็นตัวนี้นะ แก้ใหม่ แก้กลับนะครับ เปลี่ยนเป็น000นะ วาง เรียบร้อยครับลงสร้อย ก็เดี๋ยวลองไปดูในเกมนะครับว่า มันจะติดหรือเปล่าครับ จริงๆเมื่อกี้ผมลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ผมไปลงผิด โมเดลนะครับ ไปลงแล้วมันไม่มีแค่สีเดียวนะครับเพราะว่า ผมไปลงทับ โมเดล ที่มันมีสล็อต สีแค่สีเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ติดนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูผิดพลาดก็ รอดูท้ายคลิปได้นะครับ เวลาดูคลิปผมเนี่ยผมอยากให้ ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ทนฟังผม พูดช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิม ก็เลยต้องทำใจนิดนึงครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเวลาผมทำเนี่ย ผมก็ลองผิดลองถูกไป พร้อมๆกับทุกคนนะครับ โอเคครับหลังจากเข้าเกมมานะครับ ก็มาดูนะครับว่ามันติดหรือเปล่า แล้วก็เลือกตัวละคร ผมเลือกเป็นน้องในแก๊งแล้วนะครับ ลูกค้ารายใหญ่ผมเลยนะคนนี้ ก็มาดูที่ Necklace นะครับแล้วก็ เลื่อนดู ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับติดแล้วนะ นี่ติดแล้วนะครับ2สีนะ สร้อยนี้จะมีอันนี้คือ สีอื่นๆเนี่ยมันคือ ของตัวเน็กไทนะครับ มันจะมีสีอื่นๆติดมาด้วย ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกัน ของทุกคนนะว่าแบบ อยากทำแบบ สร้อยคอสีอื่นๆอะไรเงี้ย มันก็จะติดไปแบบสีบักๆนะ เพราะว่าอันนี้จะมีลายใช่ไหม แต่ถ้าเป็นนี้มันจะไม่มีลายนะครับเป็นเหมือนสร้อยธรรมดา อาจจะมีลายนิดหน่อยป่ะ ก็คือลายเนคไทนะอันเนี้ย เสือตรงพอดีกับอันนี้นะ กางเขน <laughs> ก็นะครับเรียบร้อย ที่แนะนำให้ลงวันนี้เพราะว่า ไม่น่าจะมีใครใช้เนคไทนี้นะ เป็นเนคไทใหญ่นะครับแบบเต็มอันอะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันที่บั๊กเว้ย ว่าผมแบบลงบั๊กไปรอบหนึ่ง นี่ คนเราก็ผิดพลาดกันนะครับไม่ใช่แค่ ผมสอนคนอื่นแล้วผมจะไม่ผิดพลาดนะ ก็มีครับเนี่ย นี่ เปลี่ยนสีไม่ได้ครับ มีสีเดียว <laughs> เพราะว่าเป็นลงโมเดลทับ โมเดลที่มันเป็น ตัวเนคไท หูกระต่ายนะ แล้วมันมีสีอันเดียว ครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ สงสัยเรื่องต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลาว่างมา ทำคลิปสอนถ่ายรูปให้แบบ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายแล้วก็ การแบบแก้บั๊กหรือว่ามีปัญหาเวลาถ่ายหรือว่าเทคนิคการถ่ายรูปคู่จัดท่ายังไงคิดท่ายังไงอะไรนี้นะครับ ก็จะพยายามอัพขั้น2ให้นะที่ผมอัพไปรอบแรกนะครับ มันจะเป็น เหมือนแค่พื้นฐานนะครับ เตรียมตัวการพร้อมสำหรับถ่ายรูปเฉยๆแต่อันนี้ผมจะเริ่มไปขั้น advance นะครับจะเริ่มมีการ ลงกางเกงรองเท้าเนี่ย กางเกงกับรองเท้าเป็นอะไรที่ ลงแล้วมันจะ วุ่นวายนิดนึงนะครับมันจะ บั๊กเยอะแล้วก็ จะมีปัญหามากที่สุดนะครับ ผมเลยยังไม่สอนตอนแรก แล้วก็จะมีเรื่องรถ mod นะครับแล้วก็ map นะครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ map คร่าวๆที่เขา ฮิตกันนะครับในการถ่ายรูป ก็จะเป็น map สภาวาซิตี้นะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนลงนะครับ เอาตัวละครกู ไปไหนนี่ หายเลย ผัก ใต้ดิน เอา ไปไหนวะ แบบไม่โหลดบินเข้ามา ทำไงวะเนี่ย อ๋อโหลดละ โอเคครับ เนี่ยครับก็จะเป็นแมปประมาณนี้นะ มันจะติดนะฮะนี่วิ่งออกไม่ได้นะ มันจะเป็นแบบนี้ให้เอาตัวเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็รอติดตามได้เลยครับ ผมจะพยายามรีบหาเวลามา ทำคลิปให้นะครับ ไอ้ที่มันบั๊กเนี่ยเพราะว่าผมบินเข้ามาไหม มันเลยบั๊กนะครับไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวผมออกไปกัน มันบินเข้าไปได้ครับแต่มันต้องบินอย่างนี้ เข้าทางถูกต้องนะ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ เดินอีกรอบหนึ่ง เข้ามาแล้วก็ปล่อย นี่จะไม่บั๊กนะครับ ปกติ โอเคครับ ก็รอติดตามครับแต่แมปพวกนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องซื้อนะครับ เพื่อจะซื้อมาแล้วก็ มาถ่ายรูปนะครับก็ อยากได้รูปสวยๆก็ลงทุนครับทั้ง mod แล้วก็ แมปนะครับ โอเคก็ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกัน คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาสอน บ๊ายบายครับ